สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้มาพบกับคุณครูกชพันธ์อมแย้ม คุณครูวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ หน่วยที่ สาม การใช้อินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยีสารสนเทศ ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สามทับสาม การใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ ป สามทับห้า การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ต จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ และการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ปฏิบัติตามข้อตกลงในการใช้อินเทอร์เน็ต ข้อ สอง นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาความรู้ และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศได้อย่างปลอดภัย และปฏิบัติตามข้อตกลงการใช้อินเทอร์เน็ตได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงาน ภาระชิ้นงานกิจกรรม Unit Test สาม ตอนที่ หนึ่ง ในหนังสือหน้า ห้าสิบแปด ถึงหน้า ห้าสิบเก้า คำสั่งให้วงกลมรอบตัวอักษรของคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่ หนึ่ง ข้อใดกล่าวถึงอินเทอร์เน็ตได้ถูกต้อง คำตอบคือ งองู กลุ่มของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ข้อ สอง ในการหาข้อมูลเรื่องกฎหมาย เว็บไซต์ใดที่น่าเชื่อถือที่สุด คำตอบคือ คอควาย เว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย ดอท โก ดอท ที เอช ข้อ สาม เว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เรียกว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนนะคะ อ่านคำถามนะคะกอไก่ Ultra ขอไข่ Address คอควาย Web Browser งองู Search Engine คำตอบคือ งองู Search Engine ข้อที่ สี่ เว็บไซต์ในข้อใดไม่ใช่เว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวคุณครูจะทวนการอ่านเว็บไซต์ให้นะคะกอไก่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ขอไข่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยาฮู ดอท คอม คอควาย ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท คอม งองู ดับเบิลยู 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 ดอท บิง ดอท คอม คำตอบก็คือกอไก่ ไม่ใช่เว็บไซต์ที่ให้บริการสืบค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม ข้อที่ห้า การกระทำในข้อใดไม่ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล คำตอบคือ งองู แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวที่น่าสนใจทั่วๆไป ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า ห้าสิบเก้า มาต่อกันเลยนะคะ ข้อ หก เป้ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์และถอดปลั๊กเมื่อใช้งานเสร็จตามกฎระเบียบของห้องสมุด แสดงว่าเป้มีความรับผิดชอบในด้านใดมากที่สุด คำตอบคือ ขอไข่ ความรับผิดชอบต่อสังคม ข้อ เจ็ด บุคคลใดใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีสารสนเทศได้เหมาะสมที่สุด คำตอบคือ กอไก่ ปูส่งอีเมลหาเพื่อน แทนการส่งจดหมายธรรมดา ข้อ แปด ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ คำตอบคือ งองู ก้าน เชื่อข้อมูลทางการแพทย์ที่กิ่งส่งให้ทางโปรแกรมแชททันที เพราะความเชื่อใจ เก้า ข้อใดไม่ใช่ข้อเสียที่เกิดจากการใช้งานคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คำตอบคือ ขอไข่ เป็นโรคเบาหวาน ข้อที่สิบ ข้อใดเป็นวิธีการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมที่สุด คำตอบก็คือ คอควาย ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส และสแกนไวรัสอยู่เสมอ ภาระชิ้นงาน พร้อมวิธีการตอบคำถามกิจกรรม Unit Test สาม ตอนที่สอง ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สอง ในหนังสือหน้า หกสิบ ตอนที่สอง ปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง อ่านสถานการณ์ต่อไปนี้ แล้วระบุคำค้นที่เหมาะสมในการค้นหามากที่สุด เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน โรคไข้เลือดออกเกิดการระบาด เนื่องจากสภาพอากาศเหมาะสม ต่อการเพาะพันธุ์ของยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะนำโรค โดยโรคนี้มักพบบ่อยในวัยเด็กอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปี คุณแม่กังวลว่า ปูและน้องชายจะเป็นโรคไข้เลือดออก จึงต้องการหาทางป้องกัน ปูจึงค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเพื่อช่วยคุณแม่ คำค้นคือ วิธี ป้องกันโรคไข้เลือดออก ข้อที่สอง จากข้อที่หนึ่ง ข้อมูลจากเว็บไซต์ใดน่าเชื่อถือที่สุด เพราะเหตุใด มีตัวเลือกสามเว็บไซต์คือ หนึ่ง วิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกของ ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สอง เก้าวิธีป้องกันไข้เลือดออก โรคฮิตหน้าฝนของกล่องทิพย์ สาม โรคไข้เลือดออกป้องกันอย่างไร ไม่ให้ยุงลายมาทำร้ายตัวคุณของหมีหมี ดอท คอม วิธีการตอบคำถามกิจกรรมข้อสอง คำตอบคือ เว็บไซต์ ไทยเฮลท์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เพราะเป็นเว็บไซต์ที่ลงท้ายด้วย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ซึ่งเป็นเว็บไซต์ขององค์กรที่ไม่หวังผลกำไร หรือ สสส จึงมีความเป็นกลาง ไม่ใส่อคติหรือคำโฆษณา ทำให้มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า หกสิบเอ็ด กิจกรรม Unit Test สาม ตอนที่สอง ข้อที่สาม จากการสืบค้นพบข้อมูลในแต่ละเว็บไซต์ดังนี้ เว็บไซต์แรก เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บำรุงราษฎร์ ดอท คอม เว็บไซต์ที่สอง ดับเบิลยู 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 ดอท เค เค ยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ข้อมูลที่พบจากเว็บไซต์ทั้งสองเว็บไซต์ สอดคล้องกันหรือไม่ ถ้านักเรียนเป็นปู จะสรุปข้อมูลได้อย่างไร มาดูวิธีการตอบคำถาม คำตอบคือ สรุปข้อมูลได้ดังนี้ ข้อมูลสอดคล้องกัน โดยสรุปข้อมูลได้ว่า การป้องกันโรคไข้เลือดออก สามารถป้องกันได้สองวิธี โดยวิธีแรก คือ ป้องกันไม่ให้ยุงลายกัด ส่วนวิธีที่สองคือ กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย
วันนี้พบกับคุณครูกฤตพันธ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ